ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Turbo Car วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่ทำให้คนรักรถกระบะตื่นเต้นทั่วโลก นั่นก็คือ Ford Ranger รุ่นใหม่ปี 2026 ซึ่งนี่ไม่ใช่เพียงการปรับโฉมหรืออัปเกรดเล็กๆ เท่านั้น แต่เป็นการออกแบบใหม่ที่วิศวกรของ Ford ตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อกำหนดมาตรฐานใหม่ของรถกระบะขนาดกลาง Ranger เป็นชื่อที่ผู้คนไว้วางใจมาโดยตลอดในเรื่องความแกร่ง ความอเนกประสงค์และความทนทานและในรุ่นปี 2026 Ford ได้ยกระดับ DNA เหล่านั้นผสมผสานกับพลังเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่ดุดันขึ้นจนกลายเป็นสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างการลุยทางวิบากกับการใช้งานในเมือง เพียงแรกเห็น Ford Ranger 2026 ก็ดูแข็งแกร่งกว่าที่เคยเส้นสายตัวถังคมชัดไฟหน้าเลดทรงทันสมัยและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เน้นความดุดัน การออกแบบใหม่เน้นให้รู้สึกทั้งล้ำสมัยและแกร่งในเวลาเดียวกัน มิติรถที่ใหญ่ขึ้นทำให้ดูบึกบึนขึ้น แต่ยังคงคล่องตัวเหมือนเดิมเหมาะทั้งกับคนที่ต้องการลุยธรรมชาติและคนที่ใช้ในชีวิตประจำวันบนท้องถนน จุดที่เป็นความลับสำคัญอยู่ใต้ฝากระโปรง Ford Ranger 2026 มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทอร์โบที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมัน รวมถึงเวอร์ชั่นที่เน้นแรงบิดสำหรับการลากจูงหนักๆไฮไลท์คือเครื่องยนต์ EcoBoost ที่ให้กำลังนุ่มนวลแต่มีกล้ามเนื้อพอสำหรับทุกสถานการณ์ และยังมีข่าวว่าจะมีรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าในบางตลาดด้วย ซึ่งสะท้อนว่าฟอร์ดพร้อมปรับตัวสำหรับอนาคตโดยไม่ทิ้งความแกร่งที่เป็นเอกลักษณ์ ระบบช่วงล่างก็ถูกพัฒนาให้ทั้งนั่งสบายเวลาเดินทางไกล และยังแข็งแรงพอสำหรับการลุยเส้นทางสุดโหด เมื่อมองเข้ามาในห้องโดยสาร Ranger 2026 เปลี่ยนโฉมจนแทบจำไม่ได้แผงคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ Sync ล่าสุดใช้ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทางอัจฉริยะและอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ แผงมาตรวัดดิจิทัลให้บรรยากาศทันสมัย วัสดุภายในถูกยกระดับให้หรูหรามากขึ้น กว้างขวางเหมาะทั้งครอบครัวและคนทำงานพื้นที่เก็บของก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานจริง พร้อมช่องชาร์จไฟหลายจุดที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ในด้านสมรรถนะ Ranger 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4x4 ขั้นสูงโหมดการขับขี่หลายรูปแบบและโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงขึ้น เพื่อให้พร้อมลุยโคลนทรายหิมะหรือหินโดยไม่สะดุดฟอร์ดยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับ เช่น Cruise Control แบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบเตือนจุดอับสายตาทำให้ขับง่ายขึ้นทั้งในเมืองและเวลาออกทริป การลากจูงก็ดีขึ้นรองรับทั้งเรือรถพ่วงหรือเครื่องจักรหนักๆได้สบาย และนี่คือความลับที่แท้จริงของ Ford Ranger 2026 มันไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับทำงานหรือออกลุยเท่านั้น แต่มันถูกออกแบบมาให้เป็นรถสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถกระบะที่ใช้ได้ทุกวันในเมือง แต่ก็พร้อมสำหรับการผจญภัยในวันหยุด มันคือการผสมผสานระหว่างประโยชน์ใช้สอยกับความสะดวกสบาย ความแกร่งกับความหรูหราเป็นรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ผสมผสานทั้งตำนานและนวัตกรรม Ford Ranger 2026 คือคำตอบที่ชัดเจนมันไม่ใช่แค่การพัฒนาแต่คือการเปลี่ยนโฉมอย่างแท้จริง ที่ยืนยันอีกครั้งว่า Ranger เป็นรถกระบะที่สร้างขึ้นเพื่อวันนี้ แต่พร้อมสำหรับอนาคต